สวัสดีครับ ผมเฮียซันครับ วันนี้เราจะ มาทดสอบแล้วก็แนะนำรถ BR-V ที่เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น BR-V นะครับ 1.5V เกียร์ CVT ครับ ปี 2018 ไมล์ 150,000 กิโล ราคา 339,000 เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ 117 แรงม้านะครับ เงียบกริบเลยนะครับ เดินเรียบเดินนิ่งเลยนะครับ รถคันผ่านการตรวจเช็คทุกจุดแล้วนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่ว ไม่มีน้ำรั่วนะครับ รถจะกาดระยะยากนิดนึงซันออโต้นะครับลบจุดอ่อนของเขาโดยการใส่กล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบกันด้วยนะครับว่าใช้งานง่ายขนาดไหน แล้วทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นยังไงนะครับ เรามาดูนะครับ ว่าแม่นขนาดไหน การมองซ้ายมองขวาเราก็มองผ่านอยู่แล้ว แต่กล้องมันจะดูบีบอัดเข้ามาหน่อยนะครับ แต่ให้ดูช่องนะครับ ว่าช่องผ่านไหมผ่านนะครับ ถ้าเรามาดูซ้ายก็ผ่าน มาดูซ้ายดูขวาก็ผ่านนะครับ พื้นที่ว่างเหลือ ถ้ามาดูในภาพนะครับ พื้นที่ว่างภาพ ก็มีช่องเหลือนะครับ นะครับ ก็ผ่าน ออกตัวดีมากครับลื่นเลยนะ ยางนิ่มมากครับเพราะยางใหม่ครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา มีจอขึ้นเห็นไหมครับ กล้องไฟเลี้ยวขวา เห็นด้านล่างเลยด้วยว่าเราจะต้องเบียดช่องนี้แคบนะครับ ด้านหน้าช่องแคบ ดูที่เราบางคนกลัวจะตกร่องนะครับยังไม่ตกร่องนะครับช่วยได้ครับการขับขี่ยูเทิร์นปล่อยพวงมาลัยตีกลับดีมากครับรถทุกคันของซันออโต้นะครับ ผ่านการทดสอบโดยเฮียซันนะครับ รถไม่ใช่ว่าเราจะกินบุญเก่าจากเจ้าของเดิมนะครับ ที่ตรวจเช็คมาดี รถที่ สภาพดีๆเนี่ย ต้องผ่านการตรวจเช็คเป็นอะไรเสื่อมอะไรเสีย เจ้าของร้านต้องรู้จักอะไรเสื่อมเป็นยังไงนะครับ อะไรเสียเป็นยังไง พร้อมเปลี่ยนให้กับรถลูกค้าที่พร้อมจะขายนะครับ ลูกค้าที่ซื้อต่อไปก็จะไม่พบปัญหาในช่วง 1 ปีแรกเลยนะครับนะฮะ นี่คือเคล็ดลับของซันออโต้ครับ ยินดีที่จะเปิดเผยครับแต่เสร็จแล้วครับเร่งดีมากเลยครับเร่งดีมากเลย เร่งดีมากเลยนะครับ100ครับ พวงมาลัยไม่สั่นเลยนะครับพวงมาลัยไม่สั่นเลย เพราะยางใหม่แล้วนะครับ120 เข้าโค้งไม่มีการส่ายของรถ MPV เลยนะครับ มูลค่ากล้อง 360 องศาติดตั้งกันเป็นหมื่นนะครับซันออโต้นะครับ ยินดีที่จะให้ลูกค้านะครับ ขับรถอย่างปลอดภัยแล้วก็ ถอยจอดอย่างปลอดภัย เราก็เสริมเทคโนโลยีไฮเทคให้กับคุณลูกค้า กับรถ BR-V คันนี้ในราคาเท่าเดิมนะครับ 339,000 นะครับผ่อนเดือนละ 6,600 ใครสนใจติดต่อทักเข้ามาด่วนนะครับ รถมีคันเดียวนะครับ